เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาที่ต้องงมหาข้อมูลสำคัญสำคัญใน Google Sheets ที่มีข้อมูลเป็นร้อยเป็นพันแถว น่าปวดหัวใช่ไหมล่ะครับ แต่ลองคิดดูสิครับว่าจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถถามคำถามกับชีตของเราได้ตรงๆเลย แล้วให้ AI อย่าง Gemini เนี่ยหาคำตอบมาให้เราได้แบบในพริบตาเดียว วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเปลี่ยนจินตนาการที่ว่านี้ให้กลายเป็นความจริงกัน ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่เราจะต้องมานั่งปวดหัวกับสูตร VLOOKUP ซับซ้อน หรือมานั่งกดฟิลเตอร์เพื่อหาข้อมูลยอดขายของไตรมาสที่แล้ว เราแค่พิมพ์ถามไปง่าย ๆ เลยครับว่า เอ สินค้าตัวไหนขายดีสุดในไตรมาส สาม แล้ว AI ก็ไปสรุปคำตอบ พร้อมข้อมูลเป๊ะๆมาให้เราทันที โห แค่คิดก็สุดยอดแล้วใช่ไหมครับ มันจะช่วยประหยัดเวลาและเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปได้มหาศาลเลยทีเดียว เอาละครับ นี่คือภาพรวมที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากคอนเซปต์เจ๋งๆ นี้กันก่อน จากนั้นจะพาไปดูพิมพ์เขียวเบื้องหลัง ที่เรียกว่าระบบ RAG แล้วก็จะมาลงมือสร้างมันขึ้นมาจริง ๆ เลยครับ พร้อมกับเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่จะทำให้มันใช้งานได้จริง และปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้าครับว่า อนาคตของ AI ส่วนตัวเนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหน โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวใจหลักของเรื่องนี้กันเลย แนวคิดสำคัญก็คือ การทลายกำแพงระหว่างข้อมูลส่วนตัวของเรา ไม่ว่ามันจะอยู่ใน Sheets Docs หรือแม้กระทั่งใน Gmail แล้วเชื่อมต่อข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเข้ากับสมองกลอัจฉริยะอย่าง Gemini ครับ โดยใช้เทคนิคสุดล้ำที่ชื่อว่า Retrieval-Augmented Generation หรือที่เราจะเรียกกันสั้นๆว่า RAG นั่นเอง จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าทึ่งมากๆก็คือ เรากำลังจะเปลี่ยนเครื่องมือที่เราคุ้นเคยและใช้กันอยู่ทุกวัน ให้กลายเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่ฉลาดสุดๆ โดยใช้แค่ Google Apps Script กับพลังของ Gemini AI เท่านั้นเองครับ ใช่แล้วครับ ไม่ต้องไปลงทุนกับระบบที่ซับซ้อน หรือไปจ้างโปรแกรมเมอร์ให้วุ่นวายเลย แค่นี้เราก็สามารถสร้างระบบที่ค้นหาข้อมูลสัญญาจากใน Docs หรือสรุปอีเมลสำคัญๆได้แล้ว เอาละครับ ทีนี้เรามาแง้มดูกลไกเบื้องหลังกันหน่อยดีกว่า ว่าเจ้า AI ของเราเนี่ยมันคิดได้ยังไงกันแน่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ พาไปดูพิมพ์เขียวของระบบนี้ทีละสเต็ปเลย รับรองเลยครับว่าเข้าใจง่ายกว่าที่คิดแน่นอน หัวใจของการทำงานทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน ห้า ขั้นตอนนี้แหละครับ หนึ่ง คือ ingestion หรือการดูดข้อมูลจากชีตของเราเข้ามา สอง คือ embedding ก็คือการแปลงข้อความเหล่านั้น ให้กลายเป็นรหัสตัวเลขที่ AI เข้าใจได้ สาม คือ vector store ซึ่งเราจะใช้ Google Sheets นี่แหละครับ เป็นที่เก็บรหัสลับของเรา สี่ คือ retrieval พอเราถามคำถามเข้าไป ระบบก็จะไปค้นหารหัสที่เกี่ยวข้องกันมากที่สุดกลับมา และสุดท้าย generation ก็คือการส่งข้อมูลทั้งหมดที่ได้ ไปให้ Gemini สรุปออกมาเป็นคำตอบที่ฉลาดและเข้าใจง่ายให้เรานั่นเองครับ คำว่า embedding อาจจะฟังดูเหมือนศัพท์เทคนิคที่ซับซ้อนนะครับ แต่จริง ๆ แล้วลองนึกภาพตามง่ายๆว่า มันคือการสร้างลายนิ้วมือดิจิตอลที่ไม่ซ้ำใครให้กับข้อมูลแต่ละชิ้นครับทำให้ เอ ไอ ไม่ได้แค่จำคำศัพท์ แต่สามารถเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ข้างในได้ด้วย อย่างเช่นมันจะรู้ว่าคำว่ายอดขายกับรายได้เนี่ยมีความหมายที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งนี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของมัน เอาละครับ ทฤษฎีพอประมาณแล้ว ได้เวลาพับแขนเสื้อแล้วมาลงมือสร้างกันจริง ๆ บ้าง เรามาดูกันเลยค่ะว่าเครื่องมือที่เราต้องใช้ในการปลุกชีวิตให้สเปรดชีตของเราเนี่ย มันมีอะไรบ้าง เห็นไหมครับว่ามันง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลย สิ่งที่เราต้องเตรียมมีแค่ สอง อย่างเท่านั้นเองครับ อย่างแรกคือ เอ พี ไอ Key ที่เราสามารถไปขอได้ฟรี ๆ เลยนะครับ จาก Google เอ ไอ Studio มันเหมือนเป็นกุญแจวิเศษนะครับ และอย่างที่ สอง ก็คือ Google Sheet ไฟล์ใหม่เอี่ยมอ่องอีกหนึ่งไฟล์ ที่จะมาทำหน้าที่เป็นเหมือนสมองกับ เอ ไอ ของเรา แค่นี้จริง ๆ ครับ พร้อมแล้วไปกันต่อเลย และนี่คือคู่หูฮีโร่ที่จะมาขับเคลื่อนระบบของเราครับ เราจะใช้โมเดลของ Gemini สอง ตัวที่ทำงานกันเป็นทีมเวิร์กเลย ตัวแรก Text Embedding ศูนย์ศูนย์สี่ จะทำหน้าที่เหมือนนักแปลครับ คือจะเปลี่ยนภาษาคนของเราให้กลายเป็นภาษาตัวเลขที่ เอ ไอ เข้าใจ ส่วน Gemini หนึ่งจุดห้า Flash นี่แหละครับ คือนักวิเคราะห์ข้อมูลอัจฉริยะ ที่จะอ่านข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แล้วก็สรุปออกมาเป็นคำตอบที่เฉียบคมให้เรา ในส่วนของการเขียนโค้ด ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เราจะสร้างคำสั่งหลักๆ แค่ สอง ชุดเท่านั้นเอง ชุดแรกก็คือฟังก์ชันสำหรับแปลงข้อความของเราให้เป็นตัวเลข หรือก็คือการทำ embedding นั่นแหละครับ และอีกชุดก็คือฟังก์ชันสำหรับพูดคุยกับ Gemini เอ ไอ เพื่อส่งคำถามไปและรับคำตอบกลับมาครับ และคำสั่งหลักชุดที่ สอง ก็คือ นักสืบของเราครับ หรือก็คือฟังก์ชันการค้นหานั่นเอง เมื่อเราพิมพ์คำถามเข้าไป เจ้านักสืบคนนี้แหละครับ ที่จะวิ่งไปค้นหาข้อมูลใน Google Sheet ของเรา โดยจะไปดูว่าข้อมูลชิ้นไหนนะ ที่มีลายนิ้วมือใกล้เคียงกับคำถามของเรามากที่สุด แล้วก็จะดึงข้อมูลเหล่านั้นกลับมา เพื่อเตรียมส่งให้ Gemini สร้างเป็นคำตอบต่อไป มาถึงส่วนที่หลาย ๆ คนน่าจะรอคอยกันแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าระบบพื้นฐานที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย จะใช้งานได้ดีสำหรับการทดลอง แต่ถ้าเราต้องการอัปเกรดมันให้กลายเป็นเครื่องมือระดับโปรสำหรับใช้งานจริงจังแล้วก็ ผมมีเคล็ดลับเด็ด ๆ บางอย่างที่จะทำให้ระบบของเราทั้งฉลาด และทรงพลังยิ่งขึ้นไปอีกครับ จุดแรกที่ต้องพิจารณา ก็คือเรื่องขนาดของข้อมูลครับสำหรับข้อมูลที่ไม่เกินสัก พัน รายการเนี่ย Google Sheets ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ ใช้ง่าย สะดวก แต่ถ้าข้อมูลของเรามีจำนวนมากกว่านั้นมากๆ เป็นหมื่นเป็นแสนรายการ การหันไปใช้ฐานข้อมูลเวกเตอร์ โดยเฉพาะอย่าง Pinecone หรือ Supabase ก็จะให้ความเร็วและประสิทธิภาพที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยอะครับ เคล็ดลับข้อแรกเรียกว่า chunking ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรามีเอกสาร พี ดี เอฟ ยาวสัก ห้าสิบ หน้า แล้วเราโยนเข้าไปให้ AI ทั้งก้อนเลยเนี่ย มันอาจจะสับสนได้ แต่ถ้าเราซอยเอกสารออกเป็นส่วนย่อยๆ หรือเป็นชิ้นเล็กๆ ตามหัวข้อหรือย่อหน้าก่อน การทำแบบนี้จะเหมือนการสร้างสารบัญให้กับ AI เลยครับทำให้มันสามารถค้นหาข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงเจอได้แม่นยำขึ้นมากเลยทีเดียว เคล็ดลับข้อที่ สอง ก็คือการสร้างทางลัดด้วย trigger ครับ แทนที่เราจะต้องคอยสั่งให้ระบบไปเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆ ทุกครั้งที่เราเพิ่มข้อมูลเข้าไป เราสามารถสร้างปุ่มพิเศษใน Google Sheet ของเราได้เลยครับ เช่น ปุ่มอัปเดตข้อมูลล่าสุด พอกดคลิกเดียว ระบบก็จะไปประมวลผลข้อมูลใหม่ทั้งหมดให้อัตโนมัติทำให้ AI ของเราฉลาดและทันสมัยอยู่เสมอ สะดวกสบายสุดๆ ไปเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะพักเรื่องทางเทคนิคเอาไว้ก่อน แล้วมามองภาพที่ใหญ่ขึ้นด้วยกันว่า เทคโนโลยีที่เราเพิ่งทำความรู้จักกันไปเนี่ย มันจะเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ อะไรได้บ้าง และมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตและการทำงานของเราได้อย่างไร พลังที่แท้จริงของเทคโนโลยีนี้ไม่ใช่แค่การมี AI ครับ แต่คือการที่เราสามารถเชื่อมต่อ AI เข้ากับข้อมูลของเราได้โดยตรง เพื่อสร้างเครื่องมือที่เข้าใจโลกของเราอย่างแท้จริง นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด